จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
อุ๊ยอีจูลีไม่โดนตัวโรซี่โรตัวเดียวอย่าโดนเดทนะ โอเค อุ๊ยสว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 ยมาลูก อุ๊ยสวยสวยสวยตานี้ มาลูกหลับไหลต่อ ดับศูนย์ แล้วคาย มา ตานี้แหละ
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง
ติดไหม
ตามคำพิพากษา
อุ๊ยติดติดติด โอ้ยเหลือ3ตัว
ความโกรธของข้า รับไปซะ
จูดี้ชุบใครลูก เขาติดดับศูนย์กันหมด จะชุบใคร
ที่เลือกสรรเลยนะคะ
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
ใจเย็นนะ ใจเย็น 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 โอ้ย
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
อย่าเพิ่งตายเมลคีสตันก่อน โอ้ยมันฮิว โอ้ยสตัน
ฉันยังต้องไปเปิดร้าน
ตัวเดียว ตัวเดียว โอเคก็จะออก ดีมากซาไซล่าซาร่าซาเลอร์
เป็นร่างทดลองของข้า
หนูขอผ่านเถอะ ขอเถอะ นาทีแรงๆหน่อยลูก
รักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
ปกติเบาเดี๋ยวสู
ความชั่ว
อ้าย
ด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
โอเค อีเวนกว่าจะผ่าน6ดาวมันลำบาก